สวัสดีค่ะ พบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่นุ้ยจะมาเล่าถึงเรื่องนี้เลยนั่นก็คือ BlackDemon ค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะเป็นหนังฉลามนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ฉลามที่แบบว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นไปติดเกาะแล้วก็เจอกับฉลามแล้วก็ไล่ล่ากันนะคะ แต่ว่ามันมีอะไรดีๆในหนังเรื่องนี้เยอะแยะเลยนะคะ เป็นหนังครอบครัวค่ะ ที่ทุกคนในครอบครัวนะคะ สามารถไปดูได้แบบเป็นหนังดีๆต้อนรับปิดเทอมเลยนะคะ พี่นุ้ยก็เลยอยากเชียร์หนังเรื่องนี้นะคะอ่ะมาว่ากันด้วยเรื่องของภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ BlackDemon นะคะคำนี้นะคะ D E M O N นะคะ อ่านว่า demon นะคะอ่าตัว e เนี่ยจะออกเสียงเป็นสระ e นะคะ demon นะคะคำนี้มันแปลว่าวิญญาณหรือว่าปีศาจที่ชั่วร้ายนะคะ แล้วก็ black ในที่นี้มันก็คือสีดำใช่ไหมถามว่าเอ๊ะสีดำอันเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรนะคะ ในเรื่องนี้นะคะเขาจะมีพูดถึงเรื่องของการที่น้ำมันนะคะมันรั่วนะคะแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยทำให้ท้องทะเลเนี่ยกลายเป็นสีดำค่ะ พี่นุ้ยก็เลยเข้าใจว่า black ในที่นี้นะคะ มันก็คือน่าจะเป็นสีของน้ำมันที่รั่วลงไปสู่ท้องทะเลนะคะ แล้วไอ้เจ้าน้ำมันที่รั่วจากแท่นขุดเจาะค่ะ ซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะใช้คำว่า oil rig นะคะ ตัวนี้นะคะมันก็เลยทำให้เกิดฉลามขึ้นมา คือมันมีความสัมพันธ์อะไรกันบางอย่าง ก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันในหนังนะ แล้วก็เลยทำให้ หลาย ๆ คนนะคะต้องเอาตัวรอดจากเจ้าฉลามตัวนี้ค่ะนะคะ แต่ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะมันให้แง่คิดอะไรเราหลายอย่างเลย แล้วมันก็แบบพูดถึงเรื่องของปัญหาของสภาพแวดล้อมเนาะที่แบบว่าเออมีคนบางคนที่เห็นแก่ตัวใช่ไหมคะแล้วก็ไปหาประโยชน์จากท้องทะเล แล้วก็สุดท้ายสุดเนี่ยธรรมชาติก็กลับมาลงโทษเราอะไรประมาณนี้ ซึ่งจะบอกว่าเฮ้ยไอเรื่องของ ปัญหาสภาพแวดล้อมอย่างเงี้ยนะคะ เราเห็นบ่อยเลยในข้อสอบ part ของ reading comprehension นะคะ ในเวลาที่เราสอบเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการสอบเข้าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดังๆ หรือว่าสอบเข้ามหาวิทยาลัยอะค่ะ เขาก็จะใช้เนื้อเรื่องอะไรประมาณนี้ คืออาจจะไม่ได้มีฉลามนะ แต่เขาจะพูดถึงปัญหาของเรื่องของสิ่งแวดล้อมอะค่ะ ที่มีคนไปสร้างมลภาวะมลพิษให้กับท้องทะเลนะคะอ่ะคุยมาถึงเรื่องของภาษาอังกฤษแล้วนะคะ ขอย้อนกลับไปเรื่องหนังนิดนึงว่าพี่นุ้ยเชียร์หนังเรื่องนี้เลย เพราะว่ามันไม่ได้มีฉากที่แบบว่า คือมันอาจจะไม่ได้มีฉากที่น่าสยดสยองเหมือนกับหนังฉลามทั่วๆไป แต่ว่ามันให้แง่คิดอะไรที่แบบว่าเออดีมากอะนะคะ แล้วเหมาะกับครอบครัวนะคะ คือหลายๆคนเนี่ยเห็นหนังฉลามก็เข้าใจว่าเออมันน่าจะเป็นหนังโหดอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเรื่องเนี้ยไม่ใช่เลยนะคะ เราสามารถที่จะดูได้ทั้งครอบครัวเป็นหนังดีๆอีกเรื่องนึงที่แบบมาต้อนรับปิดเทอมกันนะคะ แล้วก็พบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะ วันนี้ก็รีวิวจบประมาณนี้แล้วกัน ต้องไปหาความจริงกันเอาเองนะ กับหนังเรื่องนี้นะ BlackDemon นะคะ พบกับพี่นุ้ยได้ใหม่ที่ Nui-English ในอังกฤษติดหนังค่ะ